I hate that I still hear
เรากำลังจะบินไปที่ประเทศ Singapore อร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ อร่อยคือมันเป็นคอนเทนต์นะเนาะแม่ทำไมแม่ต้องสร้างคอนเทนต์ โยเรียกเข้าห้องเย็นพี่โอจะรอดไหม
เยอะไหมลงมา
I wanna let you be the one to go and bring me down. You could shoot a bullet through my heart and make me drown. Deeper into you, I'm
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องดีมแหวนนะคะ วันนี้งงอะดิว่าแบบว่าใส่แมสเปิดคลิปใช่ไหม เพราะว่าวันนี้นะคะ เรากำลังจะบินไปที่ประเทศ Singapore ก็คือไปเที่ยวกันทั้งหมด 4 วัน 3 คืน นั่นเองก็เช้ามาก พูดได้เลยว่าดิฉันตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 2ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเครื่องกันอยู่ เครื่องก็จะออกประมาณ 10:45 ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า
ห่วงแค่ไหน
เอ้ยลืมบอกว่าวันนี้เรามากันทั้งหมด
ห่วงแค่ไหน
8 คน
แต่
ก็มารอดูว่าจะเป็นยังไงตอนเช้า energy มันก็ยังจะแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่ามันเช้าเกินโปรดเข้าใจด้วยนะ มารอดูกันได้เลยว่าถึง Singapore แล้วจะเป็นยังไง เจอกัน
남아있는 너의 온기와 너만의 향기 함께 있던 그 같은 공간도 난 지우고 있어. All I can do is try. 우리만의 시간 뒤돌려봐도 없어지지는 않아.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงสนามบินชางงี Singapore กันแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปไหนกันใช่ไหมเจ้
ใช่
เป็นไงเรา
สนุกมากลุ้น
สนุกมากพอมาถึงปุ๊บมีคอนเทนต์เลย
ใช่มีหลายคอนเทนต์
คอนเทนต์ขึ้นหนึ่งคนแรกคือพี่โอเรียกเข้าห้องเย็น
ยังไม่ออกมาด้วย
ยังไม่ออกมาด้วย คอนเทนต์ที่ 2 ก็คือพี่กิฟโดนเรียกตามไปเพราะว่าต่อแถวเดียวกันค่ะ
ตามโอไป
คอนเทนต์ที่3เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาก่อนเขาอยู่แถวเดียวกับเรา คนที่อยู่แถวเดียวกันกับดิมก็คือรอดแบบว่า easy ในการผ่านเข้ามา แม่สัมภาษณ์หน่อยดิ แม่ทำไมแม่ต้องสร้างคอนเทนต์ด้วย
ไม่ได้รู้เลยว่าต้องสร้างแต่ดันสร้าง
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดจากว่าเราอะกรอก ICA ใช่ไหม แล้วคราวนี้เราอะจำเลขได้เพราะเรากรอกเมื่อเช้าเรานั่งกรอกประกันการเดินทาง เราเลยจำได้ว่าเลขพาสปอร์ตเรามีอะไรบ้าง เขาก็บอกว่า you spell ซิว่าพาสปอร์ต you มีตัวเลขอะไรบ้าง เราก็เลยบอกว่าเออมีเท่านี้เท่านี้เขาบอกว่า you อะพิมพ์ผิดนะ มีเกินมาตัวหนึ่งใช่แล้วเราก็ sorry นะ
Sorry นะเหรอ
เขาบอกโอเคโอเคแบบ first time ของ you นะ I เลยให้ แต่ว่ารอบหน้าเนี่ย time you จะต้องแบบว่า perfect มากกว่านี้นะ
โอ้ยเขาสอนแม่เขาสอนว่าเราต้องแบบ
เขาสอนเขาชอบ
perfect
ใช่เขาสอนเรา เรามีพี่โอสอนแล้ว เราจะต้องมีที่คนนี้มาสอน
วันนี้ก็คือเราทำอะไรไม่ได้อะนอกจากรอ นี่นะทุกคนก็คือตมก็คือเป็นแบบเนี้ยรอนั่งรอกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอเพื่อเขามาเรียกถามว่าแบบ your friends อยู่ไหนอะไรเงี้ยเราต้องแบบว่าแสดงตัวตนว่าอยู่นี่ค่ะ I'm here นะ ก็รอมาลุ้นกันว่า
เนี้ยคนมา คนเยอะไหมลงมา
พี่โอจะรอดไหมต้องรอดสิเพิ่งเหยียบถึง
ทำได้ไหม
ฉันทำได้พี่โอทำได้ไหมรอดมาได้ไหม ทุกคนพี่โอรอดออกมาแล้วแบบว่าก่อนหน้านี้คือแบบซีเรียสมาก You are survivor
Survivor สุดๆ
พี่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ข้างนอกหนูอะ
ตอนแรกเลยก็คือเหมือนแบบอยากรู้ว่ามาทำอะไรเหมือนที่ทุกคนหลายๆคนกลัวอยากรู้มาทำอะไรเงี้ยเราก็คนเอกสารเราค่อนข้างแน่น
ใช่ใช่ใช่พอเราปริ้นมา
เอกสารเราแน่นมากแล้วเราแบบทุกอย่างให้เขาวันเวลาที่แน่นอนคุยแบบแป๊บเดียวก็เสร็จใช่ไหมเขาก็แบบรองี้นะแล้วตอนแรกเราก็แบบแอบกลัวๆเหมือนกัน
ใจหายวะ
แต่ว่าพอเห็นเขาเรียกมาแล้วเคาน์เตอร์ก็แบบว่าเริ่มใจชื้นแล้วนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอเขายื่นพาสปอร์ตให้โอเคโอ้รอด จำไว้แล้วคนเอกสารต้องแน่น
พี่รู้ไหมว่าพวกหนูบนกันจับมือบนกันอย่างเงี้ยเหมือนแบบแล้วก็แบบแล้วสักพักนึงป้านนท์ก็แบบว่าบนกับพระพิฆเนศใช่ปะแล้วก็บอกว่าเขาไม่กินไข่ไก่
อ่ะฮะ เออไม่ใช่เออใช่
เขาไม่กินไข่ไก่ก็เลยอ๋อบนซาลาเปา50 ลูกเนี่ย
แต่ว่าเมื่อกี้มีแบบหนึ่งที่หันมาเห็นนนนี่นนนี่ก็แบบว่าเยอะนนนี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
รอดแล้วทุกคนเราได้ไปเที่ยวแล้ว
รอดแล้วทุกคนอภินิหารพิฆเนศ
เย้
Golden lights are dancing on my skin, making love to melanin.
ก็เมื่อกี้นะหิวมากจนแบบแสบคอไม่ไหวแล้วแล้วก็เหนื่อยมากก็เลยแบบเดินไปแล้วสิ่งที่เจอคือก้อย คุยติซึ่งดูดีว่าอร่อยไหม เอาจริงๆมันอร่อยเพราะอะไรเพราะหิวแต่ว่าไข่มุกมันแบบแข็งอะนะคืออาร์เกมิลเชคราคาอยู่ที่ 5.60 สิงคโปร์ดอลลาร์ก็แพงกว่าไทยเยอะปะวะจำราคาก็ไม่ได้ก็นั่นแหละค่ะอยู่ไทยไม่กินต้องมากินที่สิงคโปร์เนาะหิวข้าวเดี๋ยวเราจะไปรีวิวโรงแรมกันนะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันค่ะเหนื่อยค่ะขอพักผ่อนกันนะคะ
ไม่ไหวแล้ว ไปเกาหลียังไม่ทรมานขนาดนี้เลยที่พักก็ยังไม่ถึงเจ๊สนุกวะ
สนุกเลยเหนื่อยแล้ว
ถึงโรงแรมแล้วโอ้ยรถจะชนเจ๊ระวังรถโอ้ my god พี่อย่าชนหนูนะถึงแล้ว ถึงเลยพี่ ถึงแล้วจะตายแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงห้องเราแล้วเรานอนด้วยกันนะเป็นคู่รักในตำนานมารีวิวห้องกันค่ะเราเห็น
เก็บบัตรครับผม
เสียบัตรแล้วนะคะ
เก็บบัตรแล้วก็ ไม่มองได้แค่นี้นะมึง
ทุกคนมัน สิ้นสุดแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วแล้วคือ
ห้องนี้คือจบแล้ว
กระเป๋า1ใบ2ใบ
อันไหนคือพื้นที่แต่งตัว
วางตรงไหนอะยังไม่ดูห้องน้ำนะ ฮัลโหลเจออ่างล้างหน้าเลยจึ๊บ
ไม่มีให้เดินอ่ะ
เฮ้ยอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ญี่ปุ่นที่กูไปมาดีกว่านี้
ค่ะโชคดีที่เราสองคนตัวเล็กขอ ไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยววันนี้จะพาออกไปข้างนอกนะจ๊ะทุกคน
I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day.
สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อกี้เราอยู่ในห้องกันเรารีวิวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยมาโผล่ที่เมอไรออนนะคะ เรากำลังมาหาข้าวกินค่ะ เนื่องจากว่าคนเยอะมากแล้วก็ถ่ายรูปส่งแม่ไปแล้วเพราะว่าแม่บอกว่าถ้ามาถึงก็อย่าลืมถ่ายเมอไรออนส่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันแถวๆนี้แหละแล้วก็เราอะมาไม่ทันโชว์ของน้ำพุปะมันคือน้ำพุใช่ไหมเออเพราะว่าเราแบบกว่าจะเข้าที่พักกว่าจะอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราก็แบบได้ดูแบบหนึ่งได้ดูแบบไกลๆอดเต้น What After Life เลยอะอดทำคอนเทนต์เลยชีวิตมันเป็นคอนเทนต์นะเนาะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันนะ ข้าวมื้อแรกของวัน
旗袍落地 cut it off，中国姑娘 boss it up，我不想再见到门前大红灯笼高高挂。
อันนี้เป็นผัดเปรี้ยวหวานเป็นหมู ส่วนนี้เป็นข้าวผัดไก่ให้เยอะอยู่นะ ร้อน อร่อยเนาะส่วนอันนี้เป็นไก่เลมอน อร่อยที่เหมือนสปาเกตตีทุกคนบอกว่าเหมือนข้าวซอย
มาตั้งใจกินข้าวซอย
เป็นเส้น
เป็นเส้นอุ้ย
หลังเมย่าเท่านั้น
ทำไมอร่อย
ข้าวซอย This is ข้าวซอย อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ หรือว่าเพราะว่าเราหิวอ่ะ เราคือเผาอ่ะ อร่อยนะแต่บ้านเรา มันอร่อย ขอตัวไป กินผมเข้าไปแล้วขอตัวไปกินข้าวก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนก็กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วไปกินข้าวมาแถวแถวเมอไรออนนั่นเองมันคือข้าวเมอไรออนกินเยอะมากกินแบบ IF พังทลาย แล้วก็ดิฉันก็ซื้อน้ำมากินอีกแล้ว ดูสภาพไม่ไหวแล้ววันนี้เราซื้อน้ำแบบอันนี้มาเขาเรียกว่า Jasmine Green Tea อร่อยนะ อร่อยอร่อย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นเช้ากันอีกแล้วโดยเฉพาะดีมก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะเหนื่อยมากค่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เปียกๆบ๊ายบายด้วยจังใจ.